ต้องเคารพกฎจราจรกันด้วย
ใช่ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการเตือนภัยในช่วงนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งเตือนภัยไม่ใช่เรื่องอะไร เรื่องของฝนตกนี่เองนะคะ
ฝนตก
จังหวัดตรังค่ะก็แจ้งเตือนนะคะ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังภาวะฝนตกหนักในระยะ สี่ถึงห้า วันนี้ค่ะ ด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ได้ติดตามตรวจสอบสภาวะอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่าช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงและมีคลื่นสูง ชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มที่อาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะดังกล่าวค่ะ จึงเห็นควรว่าได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ราบรุ่มนะคะ ที่ราบเชิงเขาและในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติในระยะ สี่ถึงห้า วันนี้นะคะ ก็คือยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด
ใช่ครับ
นี้เองค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าฝนตกบ่อย
มากมาก
มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วแหละคุณสายชน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องคิดเลยนะคะ ทั่วทั้งภาคใต้เลยตกพร้อมๆกันนะคะยังไงก็ต้องเดี๋ยวดูแลในเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยในการขับขี่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับเดี๋ยวไปชมพุทธชยันตีวันนี้ครับตอนพุทธศิลป์ในประเทศไทยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ในพุทธศตวรรษที่สิบ ความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและพุทธศิลป์ได้รุ่งเรืองมาถึงประเทศไทย ในสมัยธราวดีมีการสร้างพระพุทธรูปเป็นครั้งแรกในลักษณะท้องถิ่นผสมผสานกับอินเดีย จนเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นของตนเอง ต่อมาได้มีการพัฒนามาเป็นลำดับ ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั้นทำให้พระพุทธรูปได้มีการพัฒนาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยธราวดีศรีวิชัยสุโขทัยรัตนโกสินทร์ จนถึงปัจจุบัน
ค่ะก็ร่วมกันสนับสนุนปีพุทธชยันตีนะคะ
ครับ
สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ
ก็เชิญชวนครับให้พี่น้องประชาชนทำความดีสร้างความดีบ้าง
ใช่แล้วค่ะอย่างน้อยอย่างน้อยมากเลยนะคะ
มีหลากหลายวิธี
ช่วงนี้ก็คืองดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วใกล้จะออกพรรษาแล้วด้วยคุณสายชนก็
ใช่
ถือว่าจำนวนวันน้อยๆก็ยังดีนะ
ใช่
ฝึกไว้
ฝึกไว้นะคะปีเผื่อปีหน้าจะได้อยู่ทั้งทั้งพรรษาเลยนะคะสามเดือนค่ะ
นะครับผม ครับผม พอปีต่อไปก็ อยู่ครบทั้งปีเลยนะครับผมเอาละครับ
ทั้งปีเลย ค่ะ ค่ะช่วงต่อไปติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสททตรัง เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ
ขอเชิญประชาชนชาวตรังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนที่ใช่เลือกใครที่ชอบคำตอบอยู่ที่ตัวคุณอย่าลืม ยี่สิบเอ็ด ตุลาเข้าคูหากาเบอร์เดียว
ครับก็อย่าลืม
ค่ะก็อย่าลืมค่ะสำหรับ
ยี่สิบเอ็ดตุลานี้นะครับ
ชาวตรังนะคะคุณธนาหาดใหญ่ใช่ไหมคะเราชาวตรังอย่างฉันนี่นะคะก็ต้องใช้สิทธิ์นะคะเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังด้วยวันอาทิตย์ที่
ครับผม ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับผม
ช่วงต่อไปนะคะติดตามข่าวบริการนะคะกับบ่าวเอกนะคะวันนี้จะมีข่าวบริการอะไรมาบ้างนี้นะคะไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังนะครับมาฝากท่านผู้ชมกัน มาถึงข่าวเล็กของวันนี้ครับ ข้อเชิญชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรมาตูนะครับ ฟุตบอลลูกเมแก้วมอสัมพันธ์ครั้งที่หกระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแข่งเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ณสนามกีฬาโรงเรียนวิเชียรมาตูจังหวัดตรังผู้สนใจก็สามารถไปรับชมกันได้ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรังครับเปิดรับลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะครับทางลายเก่าหลายๆไม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกแห่งนะครับก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผู้สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด สอง หก เจ็ด ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะครับรับสมัครสอบบุคคลนะครับเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยในตำแหน่งอาจารย์ทางด้านบัญชีนะครับจำนวนหนึ่งอัตราผู้สนใจก็ติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับหรือสอบถามได้ที่ฝ่ายบริหารงานบุคลากรนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทามเหนือครับมีความประสงค์จะดำเนินการสอบราคาจ้างโครงการขยายเขตน้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับหมู่ที่สองถึงหมู่ที่สี่นะครับ ผู้สนใจก็ติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลนาทามเหนือนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สาม สอง ห้า ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ครับขอบคุณบ่าวเอกครับที่มีข่าวฝากบริการดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับเอาละครับไปเรื่องของราคายางกันบ้างครับตอนนี้ครับราคายางแผ่นดิบอยู่ที่แปดสิบหกบาทยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบแปดสตางค์นะครับยางแผ่นรมควันอยู่ที่แปดสิบแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับผมส่วนปาล์มผลทลายครับอยู่ที่สี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม
ค่ะ มาดูที่พยากรณ์อากาศกันบ้างนะคะช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรและ สองถึงสาม เมตรในบริเวณฝนนะคะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้วันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะ
ต้องติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ฝนตกตกจริงๆฝนตกหนักด้วย
ค่ะ หนักจริงๆค่ะเดินทางก็ต้องระมัดระวังใช่เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะเราสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ มาเป็นชุดเลย ครับผม สวัสดีครับ